สมัยนั้นถ้าหากว่าถือโคมเนี่ยก็มี ค่ามิสาให้เด็กๆนะ
อ๋อมีค่ามิสาให้ด้วย
ถือโคมได้บาทหนึ่ง
ได้บาทหนึ่ง
ไปโรงเรียนสมัยนั้นรู้สึกว่าให้ไปสักสองสามสตังค์ ผมก็ไม่เคยเป็นเด็กเล็กก็เป็นเด็กใหญ่
ครับเป็นเณรใหญ่เลย
ใหญ่
ครับ ก็ถือได้ว่าคุณพ่อมีเพื่อน <laughs> ต่างสังฆมณฑลมากมายแล้วก็บางท่านก็ได้เป็นพระสังฆราชด้วย
เรายังไม่ได้เป็นสมัครเป็นเณรสักหน่อยนะ
<laughs> เหมือนถูกมัดมือชกหรือเปล่า
เราก็ คิดว่าไปเที่ยวอย่างนั้น
ทำไมไม่เอาไปตั้งแต่ตอนเด็ก
เลี้ยงมาจนโตบัดนี้แล้วไหนๆก็มาแล้ว
ๆไหนๆก็มาแล้ว
ก็อยู่ มีเณรแค่18 คนที่เราก็โตแล้วเราก็ไปขอท่านว่าโตอยากสวมเสื้อหล่อ
<laughs> อยากสมเสหล่อ
สวมเสื้อหล่อ
ครับผม